สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู Scoopy i นะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ Scoopy i แล้วก็ขั้นตอนแรกเราก็มาเช็คดูวาล์วดูอะไรก่อนนะครับ ก็ดูวาล์วว่ามันวาล์วยันไหม อะไรไหมนะครับ แล้วก็มาเช็คดูกัน เช็ควาล์วเช็คอะไรดูก่อนนะครับ ถ้าเช็ควาล์วไม่ติดแล้วเราก็จะไปที่หัวฉีดนะครับ เช็ควาล์วไม่ติดแล้วก็ที่จะไปที่หัวฉีด ถ้าหัวฉีดไม่ติดเราก็จะไปที่ปั๊มติ๊กนะครับแล้วก็เช็ค ดูก่อนนะครับอาการเบื้องต้นนะครับ อาการเบื้องต้นของ Scoopy i มันก็มีอยู่แค่ นี่นะครับ แต่เครื่องก็ดีอยู่นะครับเครื่องมัน เครื่องดีอยู่แล้วก็ไฟอะไรก็มานะครับไฟก็มา ไฟก็มา ของ Scoopy i เป็นตัวเก่านะครับ Scoopy ตัวเก่า Scoopy i ตัวเก่า ก็เช็ค ปิดฝาวาล์วก่อนนะครับโดยจะ ฝาวาล์วก่อนแล้วเราก็มาสตาร์ทดู ก็ยังไม่ติดนะครับ ยังไม่ติดเราก็จะ ลงมาที่ เราก็มาเช็คดูที่หัวฉีดก่อนนะครับ แล้วก็มาเช็คดูที่หัวฉีดก่อน เปิดสวิตช์ดูหน่อยครับเปิดสวิตช์ดูหน่อย ไฟไม่ติด สายหลวมอยู่แล้ว เอาลองสตาร์ทดูนี่ครับว่า มันจะมีน้ำมันออก น้ำมันก็ออกนะครับน้ำมันออกอย่างแรงเลยนะครับเนี่ย น้ำมันออกอย่างแรงเลยแต่มันไม่ติดนะครับ แล้วก็มาเช็คดูปั๊มติ๊กก่อนวันนี้ เราเปิดสวิตช์ก่อนครับ ปั๊มติ๊กก็แรงนะครับปั๊มติ๊กแรงคิดเลย ปิด ต่อไปเราก็จะรื้อทำนะครับ อ่าเดี๋ยวก็เราก็รู้สาเหตุกันแล้วนะครับ Scoopy เป็นที่อะไรที่สตาร์ทไม่ติดนะครับ มันก็เป็นที่ เราก็ไล่มาหมดแล้วนะครับพวก หัวโคงหัวฉีด เมื่อตอนนั้นเราว่ามันจะไม่เป็นที่ปั๊มติ๊กแล้วก็มันรื้อดูครับความดันของปั๊มติ๊กมันไม่แรงครับแล้วมันก็ ไม่ฉีดไปถึงหัวฉีดนะครับ เดี๋ยวมันไม่เกี่ยวกับวาล์วเลยนะครับขั้นตอนนี้มันเกี่ยวกับปั๊มติ๊กอย่างเดียวนะครับ เราก็ ลองจะลองสตาร์ทดูนะครับว่า มันจะติดหรือเปล่านะครับ แล้วก็ลอง ก็จะลองสตาร์ทดูว่ามันจะติดหรือเปล่านี่ก็ เป็นปั๊มติ๊ก เป็นของใหม่นะครับ เป็น ปั๊มติ๊กใหม่ของ Scoopy i ตรงรุ่นนะครับ ตัวเก่า ถ้ามันไม่ตรงรุ่นเกน้ำมันมันจะไม่ขึ้นนะครับ เกน้ำมันจะไม่ขึ้น ถ้าตรงรุ่นเป๊ะเกน้ำมันมันก็จะขึ้นเลยนะครับ แล้วก็มาลองสตาร์ทกันดูนะครับว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ อ้าวติดแล้วนะครับ โอ้โหควันออกด้วยนะครับ บอกแล้วล่ะครับ ก็ติดแล้ว เครื่องก็หลวมด้วยก็มีควันมีอะไรด้วย อ่าก็ คลิปต่อไปก็จะมี อ่าเราก็รู้สาเหตุกันแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็มาประกอบปั๊มติ๊ก ใส่แล้วนะครับเช็คดูแล้วน้ำมันก็ไม่รั่วนะครับ นี่เราก็มาประกอบกันแล้ว ต่อไปเราก็จะประกอบนี่ใส่นะครับ ประกอบปั๊มตรงปั๊มติ๊ก นี้เราก็จะประกอบปั๊มติ๊กกันแล้วนะครับ ก็ประกอบเสร็จแล้วก็ใส่ฝาใส่อะไร ไปนะครับ ก็จะประกอบปั๊ม Scoopy i หลักๆของมันนะครับ
จะเป็นที่
ก็จะเป็นที่นี่นะครับไป เป็นที่ปั๊มติ๊ก ให้เราเช็คปั๊มติ๊ก ปกติน้ำมันมันก็ดันขึ้นสูงครับมันดันสูงแต่มันไม่ไปถึงหัวฉีด ไม่ไปถึงหัวฉีดมันก็สตาร์ทติดแล้วมันก็บิดไม่ไปนะครับเป็นกึกกึกกักกักกึกกึกกักกักนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านใดเจอปัญหาแบบนี้ก็ให้ดูที่ปั๊มติ๊กนะครับ ปั๊มติ๊กแรงดันไม่ค่อยมีมันก็ไปถึงหัวฉีดไม่ได้มันก็ฉีดมันก็ไม่ติดนะครับ ไปมันก็ไม่ติด ถ้าเช็คดูแล้วไม่เป็นไรก็เช็คพวกหัวฉีดพวกวาล์วอย่างเงี้ยครับส่วนมากมันก็ Scoopy มันก็จะเป็นที่ ปั๊ม ปั๊มติ๊กแรงดันไม่พอนะครับ พี่น้องๆ เราก็มาประกอบกันนะครับประกอบฝาก่อน
มันเป็นที่นี้นะ
นี่ฝาก็เช็คดูแล้ว ฝาความกันไป ประกอบฝากันก็เสร็จแล้ว
ประกอบเสร็จแล้วมาสตาร์ทขึ้นอีก
ประกอบฝากันเสร็จแล้วเราก็เอาฝาตรงนี้ใส่นะครับ เอาฝานี้ใส่ ฝาใส่แล้วเราก็ลองสตาร์ทดูนะครับอ้าว สตาร์ทดูนะครับ ก็ติดเลยนะครับ เรียบร้อยปิดไฟไปด้วยครับ ไปแล้ว ไฟ ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่างบอย ชาเนล กดไลค์กด แชร์ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดู เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ